ขุนโจรลืมอาคม เวลาที่เราได้ฟังเรื่องเล่าของเหล่าเสือปล้นโจรร้ายที่ว่ากันว่าคนพวกนี้มีวิชาดีไม่ว่าจะเป็นทนสิทธิ์อยู่ยงคงกระพันชาตรี ลูกปืนไม่ได้กินเลือดมีดดาบไม่ระคายผิวหนัง เมื่อได้ฟังเรื่องประเภทนี้ครั้งใดก็ชวนให้นึกสงสัยขึ้นมาว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงมันก็น่าแปลกว่าวิชาดีหรือครูบาอาจารย์ดีหลวงพ่อดีๆให้อำนาจความคุ้มครองอย่างไม่เลือกหน้าไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนร้าย แต่สุดท้ายของทุกๆเรื่องก็จะขมวดลงตรงที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว หรือถ้าจะให้สรุปง่ายๆว่าคนร้ายที่มันสิ้นฤทธิ์เพราะของดีไม่คุ้มตัว นั่นก็เป็นเพราะกรรมตามทัน ดังเช่นเรื่องของจอมโจรขมังเวทรายนี้ บุคคลเราเกิดมาในโลกนี้ถ้าไม่สร้างคุณงามความดีให้แก่ตนและคนอื่นบ้างชีวิตของผู้นั้นเกิดมาก็เป็นโมฆะตายเปล่า ไม่ทิ้งอะไรไว้ให้คนข้างหลังระลึกถึงบ้างเลย ถ้าเป็นพ่อค้าก็ขาดทุนเพราะไม่ได้ทำอะไรให้เป็นกำไรแก่ชีวิต ผมเกิดในตำบลที่ขึ้นกับอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ผมเป็นเด็กท้องนาหากเป็นฤดูข้าวสุกออกรวงจะเหลืองอารามดูรับกับท้องฟ้าสีครามเมฆขาวเมื่ออากาศแจ่มใส และดูเป็นภาพที่สวยสดงดงามตลอดทั้งท้องนานกว้างใหญ่ไพศาลเป็นทัศนียภาพที่เจริญตายิ่งนักดูไม่รู้เบื่อ แต่เมื่อเข้าหน้าแล้งท้องนาก็จะแห้งกลายเป็นท้องทุ่งที่มีสีสันดอนเป็นเนินอยู่กลางเป็นป่ารกทำนาไม่ได้ พอพ้นเนินดอนไปแล้วก็เป็นทุ่งอันกว้างใหญ่สุดสายตา เช้าขึ้นพวกชาวบ้านต่างก็ต้อนควายให้พ้นป่าเนินดอนออกไปปล่อยกลางทุ่ง ให้ไกลพ้นหลังบ้านซึ่งเป็นไร่อ้อยเพื่อให้มันหาหญ้ากินตามสบาย พอตกเย็นก็พากันไปต้อนควายกลับเข้าคอกควายของใครก็เข้าของใคร ตรงที่เป็นเนินดอนมีผู้ไปสร้างศาลาพักร้อนและขุดบ่อน้ำไว้ เพื่อชาวบ้านและผู้เดินทางไกลจะได้พักอาศัยยามร้อน และมีบ่อน้ำเพื่อใช้อาบกินเป็นสาธารณประโยชน์ เนินดอนที่เป็นป่าอยู่ไม่ห่างไกลจากหลังบ้านผมนัก ผมยังจำได้ดีว่าเวลานั้นผมอยู่ในวัยรุ่น เป็นเวลาบ่ายมากแล้วผมได้ออกไปทุ่งกว้างกำลังต้อนควายกลับ เดินผ่านเนินดอนเพื่อจะไล่ควายเข้าบ้านได้สะดวกขึ้น แต่เมื่อยังไม่ทันพ้นป่าตอนเนินดอนก็ได้ยินเสียงห้าวๆอย่างวังอำนาจมาว่า เฮ้ยมึงปล่อยควายแล้วมานี่เดี๋ยว ผมหันไปมองดูก็เห็นเป็นตาชมซึ่งเป็นคนอยู่ใต้บ้านถัดไปประมาณ 4-5 หลังคาเรือน ผมนึกในใจว่านี่ตาชมจะเรียกเราเข้าไปทำไมในป่าเนินดอน เพราะตามปกติตาชมคนนี้เป็นนักเลงหัวไม้ชอบพานหาเรื่องเกะกะตีรันฟันแทงชาวบ้านเข้าไปทั่ว ทั้งมีชื่อเสียงเป็นนักขโมยควายไปเรียกค่าไถ่ จะเรียกว่าเป็นโจรปล้นควายก็คงไม่ผิดถ้าใครไม่เอาเงินไปไถ่วัวควายแกก็จะฆ่าเอาเนื้อทำเค็มขาย ไม่เคยรู้จักบาปบุญเวรกรรมชาวบ้านทั้งเกลียดและทั้งกลัว แกเป็นคนดุร้ายไม่มีศีลธรรม เมื่อได้ยินเสียงแกเรียกใจคอผมก็ไม่ค่อยดีเพราะแม่เคยบอกว่าอย่าไปคบกับพวกคนชั่วจะติดนิสัยจะกลายเป็นคนชั่วไปด้วย แม่เคยรู้มาว่าตาชมคนนี้เป็นหัวหน้ามีลูกสมุนวัยรุ่นชอบใช้เด็กเหล่านั้นเป็นเครื่องมือไปขโมยวัวควายชาวบ้าน ผมจำเป็นต้องปล่อยควายไว้แล้วเดินเข้าไปหาตาชมอย่างไม่เต็มใจนักเพราะรู้สึกหวั่นใจไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คิดว่าคงไม่ใช่เรื่องดีแน่แต่พอเข้าไปใกล้ก็เห็นว่าพวกเขากำลังดื่มน้ำกระแช่กัน ซึ่งรินจากไหกระเทียมใหญ่ใส่กะลามะพร้าวนั่งล้อมวง รู้สึกบางคนชักจะสลึมสลือกลางวงมีกับแกล้มใส่กระทงใบตองเป็นหอยโข่งพล่าหรือยำตาชมเรียกให้ผมนั่งแล้วจัดแจงรินน้ำกระแช่ส่งมาให้ผมเต็มกะลาแล้วแกก็พูดว่า เอาดื่มเสียให้หมดกะลานี่แหละไอ้หลานชาย ผมรู้สึกไม่สบายใจจึงบ่ายเบี่ยงไปว่า ผมต้องขอตัวครับผมดื่มไม่ได้ถ้าดื่มต้องไม่สบาย ตาชมทำตาขวางแสดงกิริยาไม่พอใจและพูดว่า ถ้ามึงไม่กินมึงก็ไม่นับถือกูเสียวะพวกกูต้องกินเป็นทุกคนไม่กินไม่ได้ถ้าไม่กินกูจะเตะมึง ผมถึงกับตกใจเพราะแกแสดงกิริยาอย่างเอาจริงเอาจังทำท่าจะเริ่มโกรธตามนิสัยของแกที่ไม่ยอมให้ใครขัดใจ เมื่อผมไม่มีทางเลือกจึงพูดเอาใจแกว่า ผมเคารพนับถือลุงมากแต่การดื่มกระแช่มันทำให้ผมไม่สบาย เพราะผมก็ไม่เคยดื่มมาก่อนแต่ถ้าลุงจะให้ผมดื่มจริงๆเพื่อลุงผมก็ขอดื่มแต่น้อยๆก่อนถ้าเมามากควายมันจะหายและผมจะกลับบ้านไม่ได้ ตาชมแกรู้สึกชอบใจที่ทำให้ผมดื่มได้ก็คลายโมโหลงไปบ้างเพราะแกชอบเอาชนะคนแกจึงพูดว่า เออถ้าอย่างนั้นก็เอา แล้วแกก็ยื่นกระแช่ที่จะให้ผมดื่มไปให้คนอื่นดื่มก่อน จากนั้นก็รินลงครึ่งกะลาส่งมาให้ผมแล้วพูดว่า ดื่มเสียไอ้หลานชายว่าง่ายๆอย่างนี้สิจะไม่เจ็บตัวหัดเป็นนักเลงเป็นลูกผู้ชายเสียบ้างมันจะได้เข้มแข็งเหมือนกูไอ้เรื่องควายกูรับรองว่ามันจะหายหรือไม่หาย อยู่ที่กูคนเดียวตลอดทั้งบางนี้ <laughs> ฮ่า ผมพยายามแข็งใจยกกระแช่ขึ้นดื่มอย่างแสนยากลำบากแล้วก็กลืนลงคออย่างขมขื่น นึกในใจว่าเด็กวัยรุ่นที่เสียผู้เสียคนก็คงอย่างนี้เอง เพราะพวกผู้ใหญ่ใจพาลบังคับด้วยอำนาจพาลให้ทำชั่ว เมื่อตาชมเห็นผมดื่มแล้วแกก็ดีใจหัวเราะออกมาก่อนจะพูดว่า เออมันต้องอย่างนี้สิวะไอ้หลาน พลางแกก็อวดตัวว่าเป็นนักเลงใหญ่พูดพล่ามว่า แถวนี้เอ็งควรจะรู้ไว้บ้างว่าควายใครจะหายหรือไม่หายมันอยู่ที่กู ถ้ากูไม่ใช้ลูกน้องไปขโมยหรือกูไม่ขโมยเองแล้วมันก็ไม่หาย เวลานั้นผมจำได้ว่านอกจากตาชมกับพวกเพื่อนคู่หูอายุคราวเดียวกันอีก2 คนร่วมทำโจรกรรมกันมานานแล้ว ก็ยังมีเด็กวัยรุ่นถึงจะอ่อนจะแก่กว่าผมก็ไม่มากนักอีก3 คน พวกนี้เป็นลูกน้องคอยฟังคำสั่งจากตาชมให้ไปขโมยวัวควายที่ไหนแม้ชาวบ้านจะรู้ว่าควายหายไม่มีพวกอื่นต้องเป็นพวกตาชม แต่ก็ไม่มีใครกล้าไปฟ้องร้องต่อเจ้าหน้าที่อำเภอเพราะกลัวอิทธิพลของแกมาก เมื่อแกเริ่มคุยอวดว่า พูดแล้วจะหาว่ากูคุย นับตั้งแต่กูขโมยควายชาวบ้านตลอดมาข้าเอาเนื้อขายเอาหนังทำเลี้ยวเป็นเส้นเชือกต่อกันเข้ากูว่าจากบ้านเรานี่มันยาวเห็นจะเลยเมืองสุพรรณเชียวมึงเอ้ย เมื่อแกคุยถึงความสามารถของแกแล้วก็หันมาทางผมแล้วพยักหน้าไปทางบ้านผมก่อนจะพูดว่า มึงรู้ไหมว่าเมื่อก่อนไม่เป็นคลองควายหรอกว่า นับแต่ไอ้นักเลงเก่ามันมีควายมากนับร้อยๆม้ามันก็มีไม่น้อยมันทั้งขโมยและซื้อเอาไปขายไปปล้นเขาบ้างแล้วแต่โอกาสมันมาขอเดินผ่านข้างบ้านมึง พอหน้าฝนมันย่ำไปมาก็เลยเป็นคลองเป็นทางไปเลย นั่นแหละจึงเรียกว่าคลองควายไอ้นักเลงเก่าคนนี้มันมีชื่อเสียงโด่งดังสมัยหนึ่ง มีอิทธิพลมากเป็นที่เกรงกลัวไปทั่วทั้งตำบลแต่เดี๋ยวนี้ชื่อมันดับไปแล้วกูจึงขึ้นมาแทนถ้ามึงไม่เชื่อกูไปถามแม่มึงดูจะรู้เอง <laughs> ฮ่าฮ่า แต่เดี๋ยวนี้บ้านช่องมันโทรมหมดพวกญาติของไอ้เสือเก่าและพวกลูกสมุนของมันหมดชื่อเสียง เวลานี้ทางบ้านมันมีควายทั้งตัวผู้ตัวเมียเห็นจะไม่กี่ตัว มึงรู้ไหมว่ามันไปไหนหมดควายเป็นฝูงๆมันหายไปไหนหมด ผมตอบแกไปว่า ผมยังเป็นเด็กถ้าลุงไม่บอกผมก็คงไม่รู้ ตาชมหัวเราะชอบใจแล้วก็พูดว่า ฮ่าฮ่า เมื่อกูเป็นเด็กยังไม่โกนจุกแต่กูยังจำความได้ดีก็เจ็บใจไอ้นักเลงใหญ่ในเวลานั้น กูผูกพยาบาทคิดว่ากูไม่โตขึ้นหรือมันไม่แก่ตายก็แล้วไป ถ้าหากกูโตขึ้นมันแก่ลงเวลาใดเวลานั้นก็จะถึงเวลาของกูบ้างละ กูเจ็บใจมันผูกใจเจ็บตลอดมาสาเหตุเกิดเพราะไอ้นักเลงเก่าคนนี้มันใช้คนมาขโมยควายบ้านกูจนหมดคอก กระทั่งพ่อกูไม่มีควายจะไถนานั่นแหละ พ่อกูกลัวอิทธิพลสันดานชั่วก็ปล่อยให้มันข่มเหงแม้กูจะเจ็บใจแต่ก็ยังเด็กเกินไปที่จะคิดบัญชีกับมัน คอยเวลากูเป็นหนุ่มใหญ่เสียก่อนแล้วมันก็จะต้องแก่ลงกูคิดพยาบาทมันอยู่ตลอดเวลาแต่นั้นมา เมื่อโตขึ้นกูจะทำยังไงให้มันสมกับความแค้นแบบนี้น้ำยอกต้องเอาน้ำบ่ง นี่ละว่าไอ้หลานชายมันเป็นต้นเหตุให้กูเริ่มใช้ชีวิตชั่วเพราะความเจ็บใจแค้นใจ พอกูเริ่มโตพอวัยรุ่นกูได้สมัครพรรคพวกก็เริ่มขโมยควายของมันบ้าง กูเลือกเอาแต่ตัวดีๆก็ตั้งใจว่าจะขโมยมันให้หมดให้สมกับที่กูสุมความแค้นอยู่ในอกตลอดมา กูนี่ลักควายตั้งแต่มึงยังไม่เกิดกูลักควายของมันสบายมาก เพราะเวลากลางคืนมึงก็รู้ว่าบ้านมันมีคนไม่น้อย แต่กูก็วางแผนรมยาให้มันหลับหมดทั้งบ้านกูก็ต้อนสบาย พอเช้ามันตื่นขึ้นควายก็หายเป็นคอกๆแล้ว บางครั้งก็เผาไร่อ้อยของมันพอมันรู้ว่าไร่อ้อยถูกเผาไหม้มันก็ตกใจพากันวิ่งไปดับไฟ ทางนี้กูกับพวกก็ต้อนควายกันอย่างสบาย แม้สมใจกูนักก็เพราะมันเคยทำกับพ่อกูมาตอนกูยังเด็ก มันถึงเวลากูบ้างแล้วสมน้ำหน้ามันต้องเสียทั้งควายทั้งไร่อ้อยไอ้นักเลงเก่าหมดท่ามันเคยทำคนอื่นอย่างไรกูก็ทำกับมันอย่างนั้นบ้าง ความชั่วติดง่ายแล้วกูก็ได้ใจก็เลยขโมยควายขโมยวัวชาวบ้านดะไปทั่ว กูขโมยควายชาวบ้านแถบนั้นใครจะรู้หรือไม่รู้มันขึ้นไปบอกเจ้าหน้าที่หรือตะโกนด่ากูก็จะให้ลูกน้องไปเผาไร่อ้อยมันสมัยนั้นหน้าแล้งก็ปลูกอ้อยทำสวนไว้หลังบ้านด้วย ถ้าบางคนทำกูเจ็บใจมากกูก็เลยเผามันทั้งบ้าน ไอ้พวกเจ้าของบ้านต้องนั่งร้องไห้บ้านไม่มีจะอยู่ข้าวไม่มีจะกินเพราะมันหมดตัว ชาวบ้านเขาพากันสงสารช่วยเหลือกันไปตามมีตามเกิดแต่กูกลับหัวเราะสนุกดีว่ะ <laughs> ฮ่าฮ่า ฉะนั้นชื่อเสียงกูจึงโด่งดังไปทางชั่วเมื่อกูใช้คนไปเผาบ้านกูก็นั่งกินเหล้าในตลาดสบายใจ พอชาวบ้านร้องว่าไฟไหม้ไร่อ้อยหรือไฟไหม้บ้านก็ดี กูก็ทำเป็นสนใจตื่นเต้นไปกับเขาด้วยใครจะมาสนใจกูล่ะ แกพูดแล้วก็รินกระแช่ส่งมาให้ผมอีกผมก็ร้องบอกแกว่า ลุงครับคราวนี้ขอให้ผมน้อยหน่อยผมชักจะเมาหูตาลายแล้ว แกหัวเราะชอบใจแล้วก็รินมาตามความประสงค์ของผมผมก็พยายามแข็งใจดื่มเพราะกลัวอำนาจเถื่อนของแกตาชมแกโม้ต่อไปว่า เมื่อกูวัยรุ่นนึกแค้นพยาบาทแล้วก็คิดว่ากูควรจะต้องหาวิชาใส่ตัว กูจึงไปเที่ยวหาอาจารย์ที่มีความรู้ดี ในทางเครื่องรางของขลังเพื่อหาวิชาป้องกันตัวกูจึงเรียนรู้มีวิชาอยู่ยงคงกระพันมีดปืนไม่สามารถจะมาระคายผิวหนังกูได้ พูดแล้วอย่าหาว่ากูคุยเลยว่ากูสามารถจะคัดเลือดและประสานแผลอีกทั้งดับพิษไฟได้ ตาหว่างซึ่งเป็นคู่หูของตาชมนั่งสลึมสลือตาปรือฟังคำตาชมพูด พอได้ยินว่าสมานแผลติดได้แกก็ลืมตาขึ้นมาพูดว่า ไอ้เกลอเอ๋ยข้ายังสงสัยไม่หายว่าเมื่อคราวที่เกลอไปอาละวาดตีกับพวกเจ๊กที่โรงบ่อนไอ้เกลอถูกเจ๊กมันสับโดยมีดปังตอที่ชายโครงเป็นแผลเบอ ข้าเห็นแล้วเสียวไส้คราวนั้นทำไมไปเสียทีไอ้เจ๊กที่โรงบ่อนได้ครั้งก่อนๆก็เห็นไอ้เกลอข้าเคยอยู่ยงคงกระพันฟันไม่เข้า ไม่ว่าดาบมีดหรือไม้แมลงวันไม่เคยได้กินเลือดเกลอเลยข้าเสียอีกเคยถูกฟันเป็นแผล ยังต้องมาให้ไอ้เกลอคัดเลือดให้ และประสานแผลให้จนติดหายแต่ทำไมคราวนั้นจึงเสียท่าไอ้เจ๊กได้วะข้าสงสัย ข้าคิดว่าเกลอตายเสียแล้วเห็นไอ้เกลอวิ่งกุมชายโครงเลือดไหลโชกโดดลงไปในน้ำครั้งแรกข้าเห็นเกลอโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำข้างตัวเลือดยังแดง แล้วก็ดำลงไปใหม่โผล่ขึ้นมาอีกก็ยังเห็นปากแผลเลือดไหลอยู่ข้านึกในใจปลงอนิจจังว่าเกลอข้าคราวนี้เห็นจะสิ้นชื่อเสียแล้ว แต่พอโผล่ขึ้นมาอีกทีเห็นแผลมันติดไม่มีเลือดไหลออกมาเลย ใจข้ามาเท่าพร้อมข้าดีใจมากว่าไอ้เกลอข้าไม่ตายแน่ ตาชมหัวเราะแล้วก็พูดว่า ไอ้วางเอ๋ยกูไม่ตายง่ายๆหรอกว่าปืนดาบมีดไม่ระคายผิวหนังกูได้ถ้ากูไม่ประมาท แต่คราวนั้นกูเมาไปหน่อยเกิดประมาทเกิดพลาดปากไปด่าแม่มันเข้าไม่ทันคิด เมื่อคิดได้ว่าครูบาอาจารย์สั่งนักสั่งหนาว่าอย่าไปด่าแม่เขาถ้าด่าแม่ใครของขลังก็จะคุ้มครองไม่ได้กูก็เลยเสียเมื่อกูรู้ว่าเสียเพราะพลั้งปากไปด่าแม่กำลังใจกูก็หมดเลย พอถูกฟันก็เข้าเป็นแผลเบอเรอ กูก็ต้องวิ่งหนีกุมแผลชายโครงวิ่งไปทางหลังบ้านและโดดลงไปในน้ำ จากนั้นก็รีบดำน้ำลงไปว่าคาถาประสานเนื้อแผลให้มันติดกัน แต่เห็นจะเป็นเพราะตกใจนึกว่าไส้ไหลจึงหมดกำลังใจเพราะเคยถูกฟันนับครั้งไม่ถ้วนแต่ไม่เคยเข้าสักที นี่เป็นครั้งแรกก็เลยว่าคาถาผิดผิดถูกถูก นึกขึ้นต้นคาถาจับบทไม่ถูกต้องรีบทะลึ่งขึ้นผิวน้ำเพื่อหายใจเมื่อหายใจแล้วก็ดำลงไปครั้งที่สอง แต่คราวนี้ดันไปว่าคาถาเกี่ยวสาวเข้าขึ้นตอนอิทะเจติโสมันผิดหมดแผลมันจะติดได้อย่างไรวะเพราะมันไม่ใช่คาถาประสานแผลให้ติดกันคราวนี้โผล่ขึ้นมาตั้งสติใหม่ไม่หวาดกลัวตื่นเต้น ทำใจให้เข้มแข็งให้มีสตินึกถึงครูบาอาจารย์พอนึกได้จำได้ก็รีบดำลงไปใหม่แล้วก็กลั้นใจว่าคาถาอยู่ใต้น้ำขึ้นต้นว่าอิติมังสังโลหิตตังภควันตังปิทิโต คราวนี้โผล่ขึ้นมาปากแผลก็ปิดสนิท แล้วตาชมก็หัวเราะพลางหันมาทางผม ไอ้หลานชายเอ็งจะจำของข้าไปใช้ก็ได้ข้าจะประสิทธิ์ประสาทอนุญาตให้เอ็งแต่เอ็งต้องมีความเลื่อมใสศรัทธามีใจเข้มแข็งมิฉะนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรสำคัญอยู่ที่ใจ ตั้งแต่นั้นมาจนปัจจุบันผมยังจำได้ดีไม่เคยลืมแต่ไม่เคยลองใช้สักทีและก็ไม่อยากจะลอง เพราะใจไม่แน่ก็ไม่ได้ผล ทุกคนในนั้นต่างก็มีอาการสลึมสลือลิ้นไก่สั้นลงทุกทีดื่มกันจนกระแช่หมดไหเสียงตาชมพูดออแอว่า ไอ้วางพรุ่งนี้มึงเพิ่มให้มากกว่านี้เผื่อหลานกูด้วยนะโว้ย และกูขอบอกให้มึงรู้ว่ากูได้ค่าไถ่ควายจากไอ้พวกตอนใต้หนึ่งช่าง ก็ว่าจะยังไม่แบ่งเอาไว้เป็นทุนเอาไว้รวมแบ่งคราวหน้าเมื่อถึงเวลาพวกมึงก็มากินกันที่นี่ละวะ ตาคลามซึ่งปกตินั่งฟังไม่ได้พูดอะไรเลยก็เอ่ยขึ้นมาบ้าง กลับบ้านกันเหอะเย็นแล้วเดี๋ยวควายเราจะไปกินอ้อยหลังบ้านใครก็จะโดนด่าอย่ามัวนั่งเฉยชาอยู่เลย ตาชมแกจึงว่าใครจะกล้ามาด่ากูวะขืนใครมาด่าพ่อเผาไร่เผาบ้านฉิบหายหมดเลยกูเผามามากแล้วมึงไม่ต้องกลัวใคร ในวันนั้นไม่มีเหตุที่ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นชีวิตผมก็ผ่านไป เพียงแต่ผมเมากระแช่เพราะเพิ่งเคยดื่มเป็นครั้งแรกก็เท่านั้นเห็นจะเป็นดวงผมอย่างดีไม่ต้องตกไปเป็นพวกตาชม จึงมีเหตุเกิดขึ้นเสียก่อน ครั้งนั้นห่างจากแถวบ้านตาชมใต้ลงไปเพียงชั่วตรอกเดียว มีกระท่อมหลังเล็กๆเป็นที่อยู่ของสองผัวเมียหากินในทางไม่สุจริตผัวชื่อตาปล้องเมียชื่อนางแจ่ม แกมีเรืออยู่ลำหนึ่งชอบหากินกลางคืนผัวพายหัวเมียพายท้ายมีแหติดอยู่ในเรือปากหนึ่งบังหน้า แต่แกไม่ได้หากินในทางทอดแหสองผัวเมียชาวบ้านเขาให้ชื่อว่าเป็นแมวน้ำหรือตีนแมว เพราะแกพายเรือเฉียดเข้าไปข้างเรือหรือเรือบรรทุกสินค้าที่จอดพักนอน ถ้าลำไหนเห็นว่าคนไม่หลับหรือยังไม่นอนแกก็ผ่านไปเมื่อเวลาตีหนึ่งตีสองคนในเรือมักจะหลับสนิท เพราะกลางวันทำงานหนักตกกลางคืนก็หลับเป็นตาย นั่นแหละแกก็ฉวยโอกาสย่องขึ้นไปขโมยของในเรือลำนั้นขนถ่ายลงเรือแก มิฉะนั้นก็เกาะตามเรือพ่วงคอยคนเผลอหากินเช่นนี้เป็นประจำวันไหนได้ของมากมายก็ร่ำรวยไปพักหนึ่งเมียก็กินเหล้าเมาตลอด เจ้าผัวก็นอนสุขฟินสบายใจไปพักหนึ่งหมดแล้วก็หาใหม่ คราวหนึ่งไปขนเอาของมาได้หลายอย่าง นอกจากนั้นยังมีน้ำมันปี๊บหนึ่งที่ย่องมาจากพวกเรือสินค้าก็ได้นำมาขายชาวบ้านมีผู้รับซื้อในคราวนั้นตาชมแกก็ซื้อน้ำมันปี๊บนั้นเอาไว้ใช้เติมตะเกียงและเสื้อกันหนาวที่สวมใส่ทางคอเป็นเสื้อยืดหนาแนบเนื้อที่ซื้อมาจากสองผัวเมียตีนแมวที่ย่องมาได้จากเรือบรรทุกสินค้าขึ้นล่องนั่นเอง คืนนั้นยังหัวค่ำบังเอิญน้ำมันตะเกียงกำลังจะหมดตาชมแกก็จัดแจงเจาะปี๊บน้ำมันที่ซื้อมา หวังจะสูบใส่ขวดจะเติมใส่ตะเกียงเห็นจะเป็นเพราะถึงคราวเคราะห์กรรมตามสนอง ตาชมแกใช้ตะเกียงกระป๋องแบบทำง่ายๆใช้เหล็กวิลาดบางๆแบบกระป๋องนม ตรงกลางเป็นฝาสวมบัดกรีเป็นหลอดโผล่ขึ้นมาสำหรับใส่ด้ายดิบเป็นไส้ไม่มีอะไรบังลมและบังคับแสงถ้าลมแรงๆก็ดับถ้าดึงไส้ด้ายดิบตะเกียงขึ้นสูงก็ลุกสว่างขึ้นแต่ก็มีเขม่าวดำมาก ขณะตาชมเจาะปี๊บน้ำมันก็ยกตะเกียงชูขึ้นส่องดูเวลาเจาะปี๊บให้รูมันใหญ่ ปรากฏว่าไม่ใช่น้ำมันก๊าซกลายเป็นน้ำมันเบนซินไอระเหยแรง เมื่อใกล้ไฟและน้ำมันกระเด็นขึ้นมาเวลาเจาะถูกแสงตะเกียงก็เกิดลุกพรึบขึ้นมา เปลวไฟลามไปถึงปี๊บเข้ารอยที่เจาะไว้เป็นรู ความไวของเบนซินทำให้ตาชมตกตะลึงไม่รู้จะทำอย่างไรงงไปหมด เพราะไม่เคยนึกว่าเป็นน้ำมันเบนซินไฟก็ลุกไวทันใจลุกลามไประเบิดขึ้นน้ำมันกระจายไปทั่วห้อง และสำหรับตัวตาชมทำชั่วไว้มากน้ำมันเปียกเสื้อยืดกันหนาวจนชุ่มไฟลุกท่วมตัวอย่างรวดเร็วไม่รู้จะช่วยตัวเองได้อย่างไรเพราะขาดสติ ยายเมียเห็นก็ตกใจตะโกนเรียกชาวบ้านให้มาช่วย ชาวบ้านทั้งบ้านเหนือบ้านใต้ก็เอะอะโวยวายตกใจต่างพากันวิ่งไปช่วยดับไฟบนเรือน บางคนก็นึกสมน้ำหน้าแต่ถ้าไม่ช่วยก็กลัวไฟจะลามมาไหม้บ้านตัวไปด้วย พอชาวบ้านไปถึงก็เห็นตาชมวิ่งไฟท่วมตัววิ่งรอบบ้านเพราะตกใจไม่มีสติบางคนตะโกนบอกว่าให้ไปโดดน้ำ แต่ผู้ใหญ่บางคนรู้เรื่องดีร้องห้ามว่าอย่าโดดน้ำประเดี๋ยวตายให้โดดลงไปกลิ้งเลนตาชมแข็งใจวิ่งไปทางท่าน้ำกระโดดลงไปในเลน กลิ้งตัวไปพักหนึ่งไฟจึงดับ เมื่อพวกชาวบ้านช่วยกันดับไฟแต่ก็ไม่สามารถจะรักษาบ้านไว้ให้ได้ ไฟได้ไหม้เฉพาะบ้านของตาชมเป็นเถ้าถ่านหมดไปแล้วไฟก็สงบลง แล้วพวกชาวบ้านก็ต้องลงไปช่วยกันหามร่างตาชมขึ้นจากเลนแล้วนำมาช่วยกันพยาบาลตามมีตามเกิดบนบ้านญาติ พวกเพื่อนบ้านก็ต้องช่วยกันเอาใบตองมาปูรองรับร่างตาชมเพราะหนังถลอกเนื้อสุก กว่าจะใช้ตะไคร้ตัดเสื้อที่ยังไม่ไหม้ออกตาชมทนความเจ็บปวดไม่ไหวก็ร้องโหยหวนเหมือนหมาหอน เพราะความปวดแสบปวดร้อนกัดฟันสั่นหน้าแม้จะสงสารก็ต้องตัดออกมิฉะนั้นกลัวเนื้อจะเน่า บางคนใช้น้ำมันมะพร้าวชุบสำลีอ่อนๆค่อยทาตามตัวแต่ก็ไม่สามารถจะทำให้แกหายกระวนกระวายลงได้ ตาชมแกร้องครวญโวยวายเพ้อทุรนทุรายบางคนรู้ว่าแกมีคาถาอาคมจึงเตือนสติว่า คาถาดับพิษไฟล่ะลุงชมเอาออกมาใช้สิ เสียงตาชมแกครางออกมาอย่างน่าสงสารและพูดว่าคาถาคาถาดับพิษไฟกูลืมหมดแล้ว บัดนี้กูทั้งปวดทั้งแสบร้อนกูทนไม่ไหวกูไม่มีสติจะคิดอะไรแล้ว พอขาดคำแกก็ลืมตัวดิ้นร่านเหมือนจะพยายามหนีอะไรอยู่ตลอดเวลา เนื้อหนังที่สุกก็ถลอกจนเห็นเนื้อในแดงๆมองดูคล้ายเนื้อวัวเนื้อควาย บางคนก็มองเห็นกระดูกตลอดเวลาแกดิ้นไม่หยุดใครจะจับก็ไม่กล้า กลัวเนื้อแกจะหลุดติดมือออกมาด้วยได้แต่มองดูแกด้วยความสงสารปลงอนิจจัง ปล่อยให้แกดิ้นคล้ายแกกำลังจะหนีอะไรเลือดติดหนังติดเนื้อบนใบตองชาวบ้านไปเยี่ยมดูมองอาการแล้วก็อดสงสารแกไม่ได้ แม้แกจะเคยสร้างกรรมชั่วไว้มากมายแต่บัดนี้กรรมนั้นกำลังจะสนองส่งแกไปสู่ทุคติอยู่แล้ว เพราะแกร้องดิ้นโวยวายแสดงกิริยาจะหนีท่าเดียวแกดิ้นรนตลอดเวลาเหมือนว่าแกกลัวมากจนสุดขีด จึงไม่นึกถึงเนื้อหนังที่หลุดออกมาเพราะว่าสุก เจ็บปวดขนาดหนักคิดว่ายังน้อยกว่าความกลัวชาวบ้านต่างเห็นแล้วก็เกิดสังเวชใจ แม้จะรู้ว่าแกเคยปล้นควายเผาบ้านเผาไร่อ้อยชาวบ้านมาก่อนก็ดีแต่บัดนี้แกได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสเห็นแล้วน่าเวทนาและเศร้าใจ แม้บางคนจะเคยเกลียดชังแกมาก่อนบัดนี้เห็นสภาพที่แกได้รับความทุกข์อาการป่วยได้รับความทรมานอย่างแสนสาหัสเช่นนี้ต่างก็อโหสิกรรมให้กับแก เพราะรู้ว่าแกหมดโอกาสที่จะได้สร้างความชั่วอีกต่อไปแล้ว แต่บางครั้งแกก็กลับได้สติบ้างเป็นพักๆแล้วก็หยุดดิ้นรนผู้เฒ่าผู้แก่เห็นก็สงสารนึกว่าชีวิตจะถึงที่สุดในไม่ช้า จึงพูดนำทางเตือนให้แกเพื่อแกจะได้สตินึกถึงพระถึงเจ้าบ้างจึงให้สติเตือนแกว่า ชมเอ๋ยเอ็งนึกถึงพระอรหังไว้บ้างนะเวลาจะไปจะได้ไปในที่ชอบ ได้ยินเท่านั้นเสียงตาชมพูดสวนขึ้นมาอย่างดุดุ พระอะไรมีหางวะกูเห็นแต่วัวควายมีหางกูไม่เคยเห็นพระมีหางเลยกูกำลังเห็นแต่วัวแต่ควายเป็นฝูงๆมันกำลังโกรธตาแดงจ้องมาทางกู มันพากันวิ่งเหยียบย่ำบนตัวให้กูตายกูจะหนีอย่างไรก็หนีไม่พ้นมันมีมากมายเหลือเกินเต็มไปหมดฝูงแล้วฝูงอีก ผู้มาเยี่ยมไข้ได้ฟังแล้วก็ขนลุกต่างเศร้าสลดใจคิดว่ากรรมของแกหนักมากพระโปรดไม่ถึงเมียแกร้องไห้สึกสะอื้นเพราะสงสารผัว เสียงแกพูดเพ้อหายใจไม่สะดวกหายใจหอบถี่เหมือนสะอึกแต่แล้วก็กลับเพ้อร้องโวยวายตะเกียกตะกาย เหมือนจะหนีอะไรที่แสนจะน่ากลัวที่สุด และแสดงความหวาดกลัวจากกิริยาท่าทางตาแกเหลือกโปนอ้าปากค้างแล้วตัวก็บิดเบี้ยวร้องเสียงเหมือนเวลาวัวควายกำลังจะถูกฆ่าร้องครวญครางเหมือนแสนจะเจ็บแสนจะทรมานที่สุดก็อ้าปากตาค้างหมดลมหายใจ ตาชมทรมานได้เพียงหนึ่งวันหลังจากไฟไหม้บ้านหมดแล้วนำขึ้นมาพยาบาลบนเรือนของญาติชีวิตของตาชมก็สิ้นลงนี่เป็นกรรมอันหนึ่งของมนุษย์ปุถุชนเราเวลาทำไม่ค่อยได้นึกว่ากรรมนั้นจะตามมาสนองเมื่อวิญญาณออกจากร่าง และคงมีอีกไม่น้อยแบบตาชม เรื่องนี้คงจะเกิดประโยชน์บ้างหากท่านรับฟังแล้วนำไปคิดพิจารณา